อ่าบางหันเป็นอ่ากระพง กระพงทอดราดน้ำปลาเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาเอา เอาหมกหวกนี่วะ
ห่อหมก
หมกหวก
หมูหมกไม่มีค่ะ
เอาก้อยปลาซิวมีบ่ปลาซิว
ไม่มีค่ะ
ซิวกับบ่มีกินนี่อย่างเนาะบ้านนี่ ปลาซิวบ่มีอ้อมกบมีบ่อ้อมกบ
ออมก็ไม่มีค่ะ
อ้อมกบบ่มีอย่างเนาะบัดนี้ต้มอึ่งมีบ่ต้มอึ่ง
ยิงแล้วไม่มีค่ะ
ต้มอึ่งก็บ่มีมันนี่กินนี่อย่างเนาะบัดนี้ข่อย มากรุงเทพเป็นจังซี่แหละพี่น้องบ่เคยบ่เคยสั่งอาหารกรุงเทพเบิ่งดูเบิ่งเบิ่งแนวกินเบิ่งดู บ่มีแนวสั่งไปบ่มีจักอย่าง มีตั้งแต่สื่อภาษาอังกฤษเด้นี่ โอ้ ได้กินบ่บ่ไฟ ได้อีหยังแล้วอยู่หั่นน่ะ
จะได้อย่างเดียวกระพงทอดน้ำปลาค่ะ
ผมจักตะปลากระพงกับหอยแครงเด้อบัด
หอยแครงจะมียำ
เอาเอาเอากุ้งแช่น้ำปลามากินให้นี่นี่บ้านข่อยก็มีนี่กุ้งแช่น้ำปลา
หนึ่งนะคะ
เออ อันทางนี้แม่นอีหยังเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ยก็สิได้กินซ้ำนั่นล่ะ ต้มอึ่งไข่ก็บ่มีติ ต้มอึ่งไข่บ่มีบ่ได้กินดอกพี่น้องเอาซ้ำนั่นล่ะ